อ่ะไปที่โน่นได้เลยครับรับที่ตรงเร็วครับ อันนี้เขามีชื่ออยู่แล้วมั้ง สองซองครับ ครับพอใกล้เวลาแล้วนะครับใกล้เวลาแล้วเนาะเดี๋ยวก็จะแห่กฐินแล้ว รับที่หลวงพ่อได้เลยนะครับนาวาตรีไพฑูรย์สุขจันทร์ผลนะครับ500 บาทอนุโมทนาสาธุนะครับ เขาเรียกสีอะไรสีชาลอน นึกชื่อมันออกสิ <laughs> ขับมาที่นี่แล้วสวยไปที่ร้านเขาก็สวยเขาทำเสริมสวยอยู่ ได้ข่าวว่าเปิดสาขา2แล้ว สาขา1ยุบ <laughs> เหลือสาขาเดียว ขอเปิดสปาเวียดนามด้วยอะไรมาครับใครไปร้านสีชาลอนบอกชื่อผมมาได้นะครับนะ จาก100นึงก็เป็น120 บาทอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บวกเพิ่มไป20 บาท นะครับใครยังมีพระไตรแวะมาเลยนะใกล้เวลาแล้วใกล้เวลาแล้วครับนี่ 9:15 แล้วนะเดี๋ยวเราก็จะแห่กฐินเลย นะครับใครมีตัง100 200ก็อยากได้ผ้ากฐินก็มากระซิบกับผมเนี่ยข้างหลังผมมีเยอะอยู่ นะกระซิบกระซิบ อาวันไม่รู้ใครชื่ออาวันชื่ออาวันถูกไหม ครับอาวันอยู่ที่ไหน ญาติหลงอยู่ตรงข้างกองอำนวยการนี่แหละ ครับ อยู่ตรงไหนใครอยู่อาวัน ยกมือฉายไฟหน่อย อาวันทำบุญทำได้ครับทำบุญได้ก่อนเลย อ๋อตังอยู่ที่เขาอ๋ออาวันรีบมาเร็วๆจะทำบุญ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมอาวันอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อได้ครับใส่ซองใหม่ได้เลยใส่ซองใหม่ได้เลยเนาะ ครับ ใส่ซองใหม่ได้เลย ครับใส่ได้เลยใส่ได้เลย เราวัตถุมงคลเลยเนาะเราวัตถุมงคล ไหนมายัง อาวันอาวันนามสกุลอะไร อาวันสีดำเอาเมื่อกี้ยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ ใช่เมื่อกี้ยังยืนอยู่ตรงนี้ ใครชื่อวันสีดำมาอยู่ตรงไหนโน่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 น ครับอนุโมทนาสาธุนะครับคุณออมในกลางนะครับ 1,000 บาท ครับครับทำที่นี่ได้เลยครับนะเดี๋ยวผมยกตู้ขึ้นไป เอาวันอยู่ไหนอ่ะ อาวันเอ้ยอาวันสีดำผมรู้แล้วผมรู้จักด้วยคนเนี้ย เมื่อกี้ยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่เลย เมียป่าดมแต่ตอนนี้ป่าดมแกไปอยู่โลกไหนแล้วไม่รู้ อ๋อยังไม่ไปไหนใช่ไหมโอเค ครับ อังจุไลรัตน์โสภาและก็ครอบครัวนะครับนางอมรา ลุงมัชฉิมและก็ครอบครัวนะครับ 1,000 บาทอนุโมทนาสาธุนะครับรับผ้าไตรวัตถุกลมไปเลย หมายยังอ่ะ นี่แหละอยู่แถวนั้นแหละนั่นแหละเดี๋ยวก็อยู่กลุ่มนั้นแหละอาวันเนี่ย <laughs> นี่เห็นไหมอยู่แถวนี้แหละ ยังไม่ไปไหนหรอก เอาดีครับหมอ ครับ
ไปไหนตรงนี้แน่ตรงนี้เนี่ย นี่มาตรงนี้
ฮัลโหลขอความคนแข็งแรงมายกผ้าไตรหน่อยแล้ว
ได้อะไรมากินอีกเยอะแยะ
มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับเอาผ้าไตรขึ้นไปบนศาลาสัก14 ผืน14 นี่มาตรงนี้เลย ครับอนุโมทนาสาธุ คุณหมอ สวัสดีครับ คุณหมอนอกจากจะดุแล้วยังทำบุญเก่งด้วยนะ ขึ้นบน14 ผืนไปที่พระอาจารย์เนาะนะครับ ครับอนุโมทนาสาธุ 1,000ใช่ไหม นวโทสาคร
อนุโมทนาสาธุด้วยครับ
วิสามาศ เวลาจะพูดชื่อใครตรงนึงรับผ้าไตรที่หลวงพ่อวัตถุมงคลเลย ครับเขาจะถวายผืนเดียวก็เมียนะดูท่าทางนะครับสวัสดีครับ อ๋ออย่าเพิ่งเป็น อย่าเพิ่งเป็นรับผ้าไตรที่โน่นแล้วก็ปัจจัยใส่ขันนี้เลยนะรับผ้าไตรได้เลย นะครับจะถึงเวลาแล้วนะใครยังมีผ้าไตรในมือก็เล่เข้ามา เล่เข้ามา ใครไม่ได้พกตังก็คุยข้างหลังได้ <laughs> นะครับรับผ้าไตร นะเดี๋ยวจะแห่แล้วนะใครยังไม่มีนี่ 9:20 แล้ว 9:50 เราจะแห่กฐินแล้ว499ครับ499ไม่มีทอนใครขอตั้งทอนติดไว้ก่อน <laughs> อ๋อครับครับ นะ ครับรับที่โน่นนะครับรับที่พระได้เลยเนาะ ครับอนุโมทนานะครับสำนาง ซานนะครับ500 บาท ใช่ไหมอ่านชื่อถูกไหมเนี่ย
อยู่ที่ร้านนั่นแหละ
<laughs> ฝากได้ครับฝากได้ ได้ครับได้ใครถือไม่ไหวฝากผมได้นะ ขออย่างเดียวจำของตัวเองให้ได้แค่นั้นแหละ ครับกับข้าวพระกับข้าวพระยังไม่มีเนาะครับยังไม่มีบอกไม่ครัวไม่ครัวถือจานไปหน่อย ครับบนโต๊ะฝั่งนี้ มีฮะ อ๋อโอเคโอเค ครับเชิญได้เลยครับเชิญได้เลย ตามสะดวกเลย ครับจะแห่กฐินแล้วนะใครยังไม่มีผ้าเนาะ ครับ499ถ้าพกมาน้อยคุยกับผมได้นะกระซิบกระซิบได้
ด้านในลองเลย
ทำบุญเนี่ยใส่นี่ได้เลยนะ
1 2 3 4
ครับพอดีครับ
ทดลองครับ
ผ้าไตรหนึ่งชุดรับที่พระเลยเอาใส่ขันแล้วก็รับที่พระเนาะ
ด้านในทดลองไมค์เลยครับ
ครับ สำหรับผู้ที่ขึ้นมาบนศาลานะครับก็
ครับรับที่พระเลยพร้อมรับน้ำมนต์หน่อยเนาะ
มีเก้าอี้รับรองอยู่นะครับขอนั่งได้ ตามสมควรนะฮะที่ มีว่างอยู่หลายนะฮะ
ครับ
หลายตัวตอนนี้นะครับ ก็ข้างบนก็กำลัง มีตั้งพุ่มนะครับจากคณะ
เสร็จแล้วรับพระไตรที่พระเลยรับที่พระเลยเนาะใส่ขันนี้ได้เลยเนาะ
เจ้าภาพนะครับกฐินจากนนทบุรี
ครับรับได้เลยรับได้เลยพร้อมวัตถุมงคลเนาะ
ตอนนี้ก็ เหมือนกันมาเตรียมพุ่มอยู่บนศาลานะครับก็ ประมาณ 10 โมงก็ตามที่ได้วาง ไว้ก็จะมีการแห่กันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดพุ่มด้านบนก็มาติดพุ่มด้านบนได้นะฮะหน้า องค์กฐิน ตรงนี้เลยนะ
ครับ เดี๋ยวไปรับพระไตรเลยเนาะ ใช่ สมมุติว่าผมไม่เห็นซองเขียนเท่าไหร่รับพระไตร <laughs> รับได้หมดครับรับได้หมด